โอเค คุณมีหรือยัง อ่ะ เพื่อนๆสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่ามีอะไรค่ะ TOFFY Arthitaya Tapabnum ค่ะ Miss World Beauty Queen 2018 ค่ะ มีหรือยังในที่นี้นะคะ ทอฟฟี่ก็จะหมายถึงการมีความน่าเชื่อถือในการขายของออนไลน์นั่นเองค่ะ ค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ที่ทอฟฟี่เชื่อว่าจะต้องมีก็คือความน่าเชื่อถือ เช่นสินค้าที่คุณขายบริการที่คุณบริการหรือต่างๆที่คุณนำเสนอออกไปยังโลกออนไลน์เนี่ย คุณมีหรือยังคือความน่าเชื่อถือนี่สำคัญที่สุดนะคะ เพราะว่าบางครั้งอ่ะสินค้าเนี่ยคล้ายๆกันบริการคล้ายๆกันคนนู้นก็ทำคนนี้ก็ทำคนนั้นก็ทำแล้วอะไรล่ะคือสิ่งที่จะทำให้เขาซื้อของเราใช่ นั่นก็คือความน่าเชื่อถือ โดยธรรมชาติค่ะ ที่เป็นออร์แกนิกมาจากตัวเรานั่นคือสินค้าหรือบริการชิ้นนั้นนะคะ เราเป็นผู้ใช้จริงค่ะ เราใช้เอง เพราะว่าถ้าเราใช้เองหรือว่าเราทานเองเนี่ย เราจะสามารถพูดได้อย่างเต็มปากและไม่เคอะเขินเลยว่ามันดียังไง เพราะว่ามันมาจากประสบการณ์ตรง ใช่ค่ะ ถ้าเกิดเราไปเอาสินค้าที่เราไม่ได้มีประสบการณ์ที่ดีๆกับเรา เพียงแค่ว่าเราอยากได้เงินเนี่ย เราอ่ะจะเสียความน่าเชื่อถือเสียเครดิตกับแฟนเพจของเราในระยะยาวนะคะอะค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะทอฟฟี่ก็มาบอกแค่นี้แล้วเดี๋ยวใครมีอะไรนะคะก็คอมเมนต์แชร์มาได้ แล้วเดี๋ยวทอฟฟี่ก็จะมีอะไรมาฝากกันดีๆ คลิปหน้าอีกสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ